ส <astically> ว <inaudible> ัสด mm ี FC ม um ัตตคนมื้อนี่เอาบาวเซ็นอธิบายมื้อนี่มีเป็ดปิ้งตับนี่พี่น้องและก็มีไข่พี่น้องและก็มีแดงนี่พี่น้องและก็มีนี่หน่อไม้นี่แจวพี่น้องมาเด้อมาเด้อ FC มัตคสกินข้าวนําบานเด้อมื้อนี้แซ่บๆกมื้อนี้มาเด้อ FC มัตคูสมากินข้าวนําบาุกตาเด้อมื้อนี้อีแม่บ่าวเนบ่อยู่พี่น้อง

không ừ. ừ, sụp sáp đó thì đâu vậy để một khuôn đẹp ăn ngã ham con sâu nhọn đưa kiên thì con sâu nữa để cài sẽ chặn sẽ นี่เพ่นอนองน้องไม่เพืไไ่อี่ําเลยนี่มักแ,แดงมักแบบแดงวานาในชน่ไเล็กันมีไข่ในช่องนวยนี่อสองคนสองนวยเนาะนี่เป็นกับเสร็บๆเพีน่น้อง ที่ได้เดมแบบทีเที่อนกับอีเม่โบยู่พี่น้องคนไปแล้วคนไปแล้วสิโอ้ไข่เสยบๆไข่ต้มพี่น,น้องนี่จำกับเจ้าพี่น้องอืม bên tắp thì không, bên tắp làm cặp treo, đặt cả kim. Sếp ơi bây thì nó. kinh ừ. Tính nhâm 2:00. nhằm rồi hả Ô, đẹp thì nó nhỏ đấy.

เราไม่เคยำเลยทำมเร่ไปองตอนนี้ก็กินสองคน,อนนี่ใครพี่นอ้อง ครับอันนี มาจําบักแจ่วผู้ใดเฮวข้ากามไปกินพี่น้องขึ้นมากินกิ๋นักบาเซียนบาตุกซานอาหารบาเซียนกับบาตุกซาอาหารแซ่บๆเนาะ

มาป่ะมาจบคลิปเอาเอาคลิปนี่กาเอาคลิปนี่เลยบบบอมียมังไร้อมียังไรพี่น้องกคลิปนี่กาขอขอบคุณเนาะขอบคุณ ทางเอฟซีทางเอฟซีที่เขา,ามาหักช <ใน S 2> มพี่น้องหักกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแชร์ต่างไกๆเอาเอาคลิปนี้กันเอาคลิปสบายดียเอาสบายดีบายบาย